เรียวเมดแฟมิลี่สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งานเครื่องช่วยหายใจแรงดันบวก หรือ CPAP ยี่ห้อ Yuwell รุ่น YH-550 นะคะ อุปกรณ์การใช้งานนะคะ จะมีด้วยกัน 4 อย่างคือ ตัวเครื่อง CPAP นะคะ ท่ออากาศ หน้ากาก อะแดปเตอร์สำหรับจ่ายไฟค่ะ วิธีการใช้งานนะคะ เราจะมาเริ่มจากวิธีการใส่หน้ากากกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ใช้สายรัดศีรษะนะคะนำมาสอดบริเวณตัวสันจมูกของหน้ากากค่ะ อีกข้างก็ทำเหมือนกันนะคะ อีกด้านของสายรัดศีรษะที่เป็นตะขอนะคะ ให้นำมาเกี่ยวบริเวณนี้ค่ะ อีกด้านก็ทำเหมือนกันนะคะ จากนั้นให้นำไปใส่ศีรษะกับผู้ใช้งาน แล้วปรับตัวตีนตุ๊กแกให้กระชับกับตัวใบหน้าของผู้ใช้งาน จากนั้นให้ต่อตัวท่ออากาศสวมกับหน้ากาก การเติมน้ำลงในตัวหม้อของตัวเครื่อง CPAP นะคะ ขั้นตอนแรกให้หมุนปลดล็อกตัวหม้อก่อนนะคะ จากนั้นสไลด์ตัวหม้อออกมาค่ะ เปิดตัวฝาออกนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไป โดยการเติมน้ำนะคะ ควรให้อยู่ระหว่างเส้นมินและแม็กค่ะ จากนั้นนะคะ ปิดฝา และใส่ตัวหม้อกลับที่เดิมค่ะ แล้วก็ใช้ฝาปิด ตัวล็อกนะคะ จากนั้นนะคะ สวมท่ออากาศนะคะ กับตัวเครื่อง หลังจากประกอบอุปกรณ์เสร็จแล้วนะคะ ให้ต่อตัวอะแดปเตอร์พร้อมใช้งาน วิธีการตั้งค่าเบื้องต้นนะคะ โหมดการตั้งค่าที่เราใช้นะคะ เป็นหลักเนี่ยจะมีอยู่ 2 โหมดคือ Humidity ค่ะ โหมด Humidity นะคะ จะเป็นการตั้งค่าความชื้นนะคะ ยิ่งปรับค่าสูง ความร้อนและความชื้นก็จะยิ่งสูงตามค่ะ สามารถปรับได้ถึง 6 ระดับค่ะ แต่ว่าคนทั่วไปเนี่ยจะใช้อยู่ที่ 2-3 ค่ะ โหมดต่อไปนะคะคือ Ramp Time ค่ะ คือการตั้งค่าเวลาความหน่วงในกรณีที่เพิ่งเริ่มใช้งานหรือมีอาการนอนหลับยากค่ะ สามารถตั้งค่านะคะให้เครื่องนั้นเนี่ยจ่ายแรงดันต่ำนะคะ สูงสุดอยู่ที่ 45 นาที ก่อนเข้าสู่แรงดันสำหรับการรักษาค่ะ เพื่อให้การนอนหลับได้ง่ายและสะดวกมากขึ้นค่ะ